โอ้ยต้องบอกว่าการแข่งขันวันนี้ตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
ครับว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับทีมจากจังหวัดชุมพรได้ร้องไปแล้วอย่างงดงามนะครับน้องปอคนสุดท้ายตอนนี้ก็จะเป็นของทีมจากจังหวัดเพชรบูรณ์บ้างนะครับ
ครับ
แต่ก่อนจะร้องเราจะคุยกับปลัดอาวุโสอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับคุณชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ชัยสิทธิ์
ครับสวัสดีครับพี่พิธีกรทั้งสองครับสวัสดีครับท่านคณะกรรมการที่เคารพทั้ง5ท่านครับผม
ครับ
เราใกล้ความจริงแล้วนะอีกรอบเดียวถ้าจามาสมบูรณ์แบบแล้วก็มีโอกาสเลยนะฮะ
สมบูรณ์แบบได้ครับภายใต้การกำกับดูแลของท่านผู้ว่านะครับ
โอ้โหผู้ว่ากำกับเองเลยเหรอฮะ
ครับ
500,000ทำอะไรครับพี่
ก็จะนำไปก่อสร้างฝายชะลอน้ำโดยใช้วัสดุยางรถยนต์เก่า
อ๋อ
ครับยางรถยนต์เก่า
โอ
อ้าว
ครับครับ
เคครับ
อยากให้ได้มากครับท่านปลัดนะ
ครับขอบพระคุณครับขอให้สมพรปากครับสมพรปาก
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ น้องจามาครับจาเพชรบูรณ์
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมาเกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระสกนิกรทั่วลาต่างก็มาขอ พร
คราวที่แล้วกรุงธนบุรีขึ้นมานี่กรรมการขนลุกโอ้โหเลยปักใจเลยโอ้โหวันนี้จามาโอ้โหน้องปอจะเป็นยังไงแต่พอฟังปอแล้วกรรมการ
บอกจาจะเป็นยังไงเลย
เอาละวันนี้เตรียมเพลงอะไรมา
วันนี้เตรียมถอนคำสาบานของคุณสันติครับดวงสว่าง
โอเคถอนคำสาบาน
ครับผม
ถอนคำสาบาน
รักเศร้าหวานซึ้งอย่าลืม
อย่าลืมเรื่องอารมณ์นะถอนคำสาบานจากจาเพชรบูรณ์
เชิญครับ
สวัสดีครับ ครั้ง หนึ่งหน้าเท้าสุรนารี เคยได้มี หนุ่มสาวคู่เคียงสา บานต่างว่าจะรักไม่เปลี่ยนแปลชั่วการหากใครผิดคำสาบานให้มีอันเป็นไป พ้นผ่านครั้งนั้นไม่นานต่อมา โอ อนิจจา ฝ่ายสาวก็แปลพันใจ กลับมอบความรักให้กับชายอื่นไป หนุ่มหนึ่งเขาตรอมใจ ชอกช้ำมายาโม หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เอยากจะตะเบง เปล่งเสียงร้องไห้ โฮ มาทอนสาบานต่อหน้ายาโม ด้วยใจสุดช้ำเซโซ เหมือนคนจวนสิ้น ใจ อย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี อย่าให้มีคืนคมระทมอันใด ลูกสุดแสนรักอยากให้เธอสุขใจ อย่าโกรธแค้นเคืองใด ลูกขอรับไว้ ผู้ เดียว ขอบคุณครับ
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ โอ้โห
ดู ผมเดินจากฝ่ายกรรมการมากรรมการบอกตัวใครตัวมัน
มันต้องอย่างนี้
โอ้ โอ้เป็นคู่ที่แบบว่าโอ้โหทำใจลำบากเลยนะและคะแนนสูสีกัน10 คะแนนมันจะออกมารูปไหนวะเนี่ย
ถูกคู่
โอ้โหถูกคู่ยังรุนแรงเลยนะกรรมการ
ต้องถามกรรมการแล้วครับ
คอมเมนต์ไม่ถูกเลยอ่ะเอาพี่หอม
พี่หอม
นี่ฟังไปน้ำตาซึมเลยอ่ะเคยทิ้งผู้ชายที่หน้ายาโมเหมือนกัน
ป้าเคยโดนมันทิ้ง ขอบอกเลยนะคะว่าน้องจา ได้อารมณ์มาก
โอ้
เวลาร้องหนูมีเสียงสะอื้นกระซิกกระซิก มันรันทดมากคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเชื่อในสิ่งที่คุณร้องออกมานะคะแล้วก็เสียงจาเป็นคนที่มีเสียงเอกลักษณ์มากฟังแล้วก็รู้เลยว่าเป็นเสียงจา เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มากวันนี้เนี่ยคะแนนเนี่ยค่อนข้างสูสีร้องแล้วแบบ เลือกยากมาก
พี่แอดครับเห็นอาวุธทั้งคู่แล้วครับ
ถูกคู่สุดๆจริงๆครับให้เปรียบเทียบตอนนี้นะครับจากับปอ เหมือนกับเมสซี่กับโรนัลโด
โอ้โห
ตัดสิน
ตัดสินใจยาก
ถูกว่าใครคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมของโลกในวันนี้ นะครับ สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดนะฮะเอาละ
พี่ตั๊ก
พี่ตั๊กเป็นไงพี่ตั๊กฟังแล้วเป็นไง
โอ้ฟังวันนี้แล้วรู้สึกว่า กลับไปเนี่ยพี่จะไปทุบบ้านของพี่ทิ้ง
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือ บ้านของพี่เนี่ยมันเป็นสองชั้นพี่จะไปทุบให้มันเหลือชั้นเดียวก็คือฉันรักเธอจะใช่
อยากจะร้องเพลงนี้ใครมีปืนเถื่อน
วันนี้ขอบอกเลยนะคะว่าดีทั้งคู่เลยทั้งจาแล้วก็น้องปอเลยนะคะชอบมากๆเลยก็อย่างที่บอกนะคะตัวใครตัวมันด้วย
ตัวใครตัวมันอันนี้กรรมการบอกให้ตัวใครตัวมันเลยนะ
คู่นี้ต้องบอกว่าน่าจะเจอกันรอบชิง
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ
ขนาดนั้นนะเอาไก่
น้องจา
อะไร
คือเวลาพี่ดูคนอื่นเนี่ยพอพี่พูดแล้วมันจะพลั่งพลูแต่สำหรับจามัน
พูดไม่ออกเลย
อะไรฮะ
จริงคุณพูดไม่ออกเลยเหรอ
มันพูดไม่ออกมันอัดอั้นอย่างของพี่ตั๊กเนี่ยบ้านสองชั้นเหลือชั้นเดียว แต่ถ้าของพี่ วันไหนที่จาไม่มีใครให้ไปเปิดดูตู้เสื้อผ้า
ทำไมเหรอ
จะเห็นว่ามีชั้นอยู่ ทำไมต้องเป็นตู้เสื้อผ้าครับ เพราะมันมีชั้น
เดี๋ยว
เป็นชั้น
ไม่ใช่มันคือแมงสาบ
อยู่ในตู้
อยู่ในตู้เสื้อผ้า
ถึงชั้นมีชั้นวางของ
ไม่จริงวันนั้นไปมันใช้ตู้แบบเป็นรุ่นซิปแบบเป็นพลาสติกอะพี่
คือจะบอกน้องจาว่า พอน้องจาจับไมค์ปุ๊บเนี่ยมันครบหมดเลยการร้อง อ่ะสมมติว่ามีร้อยก็เอาไปร้อย การแสดงออก ให้เกินร้อยนะ
โอ้โหไอ้น้อง
โอ้โห
คือน้องจาเวลาแสดงเนี่ยจะรู้ว่าแสดงแต่มันเป็นการแสดงที่ธรรมชาติมากๆมันเลยไม่เหมือนการแสดง นั่นคือเหนือชั้นไปกว่านั้นภาษาจีนเนี่ยการแสดงออกอย่างธรรมชาติเขาเรียกว่า เทียงแซจื่อเยี่ยง ไปพูดได้นี่ส่วนเราเห็นนักร้องร้องเพลงดีอย่างพี่เบิร์ดเนี่ยโอ้ร้องเพลงธรรมชาติพี่เบิร์ดเทียงแซจื่อเยี่ยง
พี่ภู มีอะไรจะติไหม
เทียงแซจื่อเยี่ยง
เมื่อกี้ พี่แอดบอกแล้วแบบเหมือนโรนัลโดเมสซี่ผมบอกว่าถ้าเป็นคู่นัดชิงฟุตบอลเมื่อก่อนต้องเป็นบราซิลอิตาลีแต่วันนี้มันต้องเป็นสเปนกับฝรั่งเศส สองคนนี้แบบดีไปคนละอย่าง
ครับ
นะครับแต่ก็มี นิดๆอะไรอย่างเงี้ย น้องจาเนี่ยควบคุมตัวโน้ตได้ 100% เลยไม่มีเพี้ยนเลย
ไอ้ฝั่งนู้นยังมีเพี้ยนบ้าง
มีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเขาวางเสียงขึ้นจมูก คล้ายลิเกนิดๆ
นาสิกออกนาสิก
ใช่นิดๆนะฮะแต่ว่า
ลองไม่
ขนาดนี้
อันนั้นงิ้ว
อันนั้นบี้แล้วจมูกบี้แล้ว
แต่ว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ของเสียงเขานะครับก็ไม่ถือว่าเป็นการตัดคะแนนอะไร
ครับ
ผมมีติดอยู่นิดเดียวก็คือการร้องที่แสดงอารมณ์ออกมาเหมือนกับจะมากเกินไป
อ๋อเยอะไปเหรอเยอะไปเหรอ
ผมรู้สึกนิดนึงผมรู้สึกว่ามากไปนิดนึง แต่ก็อย่างที่บอกครับ
ครับ
พอดูภาพรวมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมาก
ไม่แต่นี่คือแบบที่พี่ภูอยากได้ไม่เหรอการส่งอารมณ์ว่า
ใช่ใช่
ผู้หญิงมันถอนคำสาบานไป
ครับแต่มันจะใกล้เฟกไปแล้วป่ะพี่ มันจะเกินไปนิด
แต่เขาเช้งแชร์จื่อเยียงนะ
ใช่แต่อย่างที่ผมบอกนะเขาแสดงแต่แสดงไปจนเรารู้สึกเชื่อไง
เพียงแต่ว่ามันแค่เกือบๆไงยังไม่ถึงขนาดว่าเฮ้ยฉันไม่เชื่อว่ะมันอยู่ในระหว่างก้ำกึ่งถึงบอกว่าเป็นสิ่งที่รู้สึกได้ก็เลยบอกว่าถ้าลดลงมานิดนึงจะไม่รู้สึกเลยแล้วจะเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ perfect มากๆสำหรับ
มีคนละนิดฝั่งนี้มีนิดฝั่งนี้มีนิด
ตัวใครตัวมันนะตัวใครตัวมันเอาละโอเคครับคะแนนตามอยู่เพียง10คะแนนเท่านั้น
ตามอยู่10คะแนนแต่ตอนนี้ฟังจากคอมเมนต์แล้วเดาไม่ถูก
โอ้โหเหมือนยอดฝีมือ
ครั้งหนึ่งที่เดาไม่ถูกจริงๆว่าจะออกข้างไหนนะครับ
นี่ออกแนวถ้าดูหนังจีนนี่ตายทั้งคู่นะผมจะบอกให้นะ
ต่างคนต่างแทง
ต่างคนต่างแทงจ้า
พี่ช่วยจับใบดำใบแดงไปได้ไหมวันนี้
ไม่ได้เกณฑ์
มากเลยนะวันนี้นะ
ช่วงหน้ากลับมาดูนะครับไม่ชุมพรก็เพชรบูรณ์จะเป็นคู่ท้าชิงการถ่ายทอดสดในสัปดาห์หน้าช่วงหน้ารู้ผลครับ
มาถึงช่วงโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีแจกโชคทั่วไทยแจกของรางวัลมูลค่ากว่า1 ล้านบาททุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำมูลค่า 10,000 บาท 5 รางวัลทุกสิ้นเดือนแจกยามาฮ่าฟีโน่มูลค่า 50,000 บาท 1 รางวัลรางวัลใหญ่แจกรถยนต์นิสสันมาร์ช 1 คันคุณเป็นผู้โชคดีก็ได้นะครับเพียงเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ติดบนกล่อง UHT หรือถุงพัชไลของกะทิอร่อยดีได้ภาษาไทยขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ตู้ปน1ปน2คลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพ10240สำหรับสัปดาห์นี้นะครับจับครั้งแรกครับขอเรียนเชิญคุณสัสิวรรณนวลศรีผู้จัดการฝ่ายการตลาดมามอบโชคครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องหวานน้องมันเรียนเชิญเลยครับ รายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับสร้อยคอทองคำมูลค่า 10,000 บาทปรากฏอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับขอแสดงความยินดีด้วยส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับมีสิทธิ์ทุกภาคทุกจังหวัดทั่วไทยโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีรอคุณอยู่